ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาอีกแล้วนะวันนี้เฮียก็มาจัดกับเกม Lucky Neko กันอีกแล้วนะจ๊ะน้องเหมียวนำโชคของเรานะในค่าย PG นะครับเกมนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะน่าจะได้กำไรกันอีกเช่นเคยนะเฮียเล่นเมื่อไหร่ไม่เคยผิดหวังนะก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับที่ได้บ้างเสียบ้างนะแต่ก็เสียไม่มากนะสำหรับเกมนี้นะครับสุดจัดนะบอกเลยนะ Lucky Neko ของเรานะมีการซื้อ future ด้วยนะที่สำคัญนะครับ เฮียขออนุญาตจัดสูตรนี้แล้วกันนะครับ10 10 20นะโอเคมาดูกันนะว่าสูตรเฮียจะเข้ามากน้อยขนาดไหนนะจ๊ะไปขอจัด future ไปเลยที่750 บาทนะจ๊ะมาเบาๆก่อนที่10การหมุนนะ โอเคใครงบน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับจะหมุนธรรมดาก็ได้นะเริ่มต้นที่1 บาทเท่านั้นนะ บอกเลยบวกมาแล้วสวยงามนะ75 บาทนะครับ กับ free spin ครั้งแรกของเรานะได้ตัวคูณเพิ่มมาอีก1นะจ๊ะ มาดูกันต่อนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอ้ยยังไม่แตกนะตัวคูณเข้ารัวๆนะครับ โอ้โหตัวคูณดูสิ คูณ14นะเพื่อนๆนะเยอะจัดๆอ่ะโอ้แตกมาแล้วยังไงอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องถามถึงทุนแล้วนะเพื่อนๆนะคือตอนนี้เฮียบอกมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อ future 10 บาท future ที่750 บาทเท่านั้นนะเฮียก็แตกมาอีกรอบหนึ่งแล้วที่812 บาทนะจ๊ะ โอ้โหคือกำไรโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงทุนนะครับคือตอนนี้ลุ้นกำไรอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคเอาเป็นว่ามารีวิวให้ดูนะคือทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วแต่ดวงนะว่าใครได้บ้างไม่ได้บ้างนะเฮียไม่ได้ลำเอียงให้มันเล่นด้วยกันนะจ๊ะให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะโอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะกับรอบแรกนะเฮียก็บวกมาที่887 บาทนะโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครั้งแรกนะครับกับเกม Lucky Neko นะหมายถึง เล่น ซื้อ future ครั้งแรกนะแล้วก็แตกมาแบบนี้นะแต่เฮียเล่นหลายรอบแล้วนะแต่เล่นมากี่รอบก็ช่างส่วนใหญ่เฮียจะบวกนะกับเกมนี้นะเป็นเกมที่น่าสนใจนะครับตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆนะยิ่งแตกเยอะยิ่งได้เยอะนะครับมีการซื้อ future ด้วยที่สำคัญนะครับลูกเกมสวยงามโอเคก็ประมาณนี้ละกันใครสนใจเล่นด้วยกันก็ไม่มีอะไรยากนะครับคลิกลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะจ๊ะเฮียทิ้งไว้เรียบร้อยนะโอเคสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับโอเคมารีวิวให้ดูนะว่ายังซีซั่นนี้ยังสามารถทำกำไรให้เราได้จริงหรือเปล่าได้อยู่หรือเปล่านะกับเว็บนี้นะครับโอเค ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องยังโปกด้วยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิวเกมอื่นๆให้ดูกันอีกเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ let's go วัยรุ่นบ๊ายบายเจอกัน